เปิ้นแป๋งเมื่อใด
โหก็แม่มเกิดเตอไปหู้หยัง
มีมาก่อนแม่เขาเกิด
มีมาก่อนแล้วก็
แม่เขาก็ใหญ่เนี่ยนะ
ถ้ามีเสากอมาจะอันเลย บ้านเลขที่12ไงสันโค้งน้อยซอย6ไง
บ้านตาปุกยายษาเนี่ยนะมีมา
ป้าปุ๊กยายสาเนี่ยเป็นบ้าน
เกิดมาก็ปะเลย
ตื่นเหอไปตื่นอย่างเกิดมาก็
เฮือนนี่ ก็
หู้ก็เกิด
ปะเฮือนนี่เลยอี
ป้าหมูนี่เลยแป้งมาเหมือนขนาดบดินกี่กอไม่ได้ใส่ไส้
หมายถึงว่าบัดเดี๋ยวนี้แม่อายุเท่าใดนี่
86
86
แล้วเกิดมาก็มีบ้านหลังนี้เลย
บ้านก็เป็น100ปีพุ่นอะ
บ้านติดเนี่ยจีนอยู่น่ะ
เป็น100ปีอีกอัน
เป็นบ้านอย่างนั้นน่ะบ่มีบ่ แล้วก็ไปเอาตรงเข้าแวงเอาแวงเข้าวางบนตีกออีทันเลย
อืม
มีใช่ ก็อยู่อย่างนั้นมาบ้านเลขที่12 สันโค้งน้อยซอย 6
อืม งั้นก็อายุบ้านก็เป็น100ปีพุ่นกะ
ก็อ่านนะค่ะ
กะ
ก็มันมีหันแล้วอ่ะ
ตั้งแต่ตาเปิ้นเป็นหนุ่มเนี่ยเนาะเปิ้นแปลงอยู่กับยายอะเนาะ
เป็นของเป็นบ้านโบราณไง
อืม
เป็นบ้านโบราณเด่นนะจินมีเงินนะเนาะ มีเงินเปิดเอาตีหัวนาให้นะจินโมดเปิดฮือแม่เขาสักคน เพราะว่านะจินเลี้ยงเนาะแม่ฮือเดือน 3,000 เลี้ยงยายสานะฮือเดือน 3,000 แม่นะมึงเฝ้าเถอะแต่กูมีเวลาอีกนะ มึงเฝ้า
<laughs>
<laughs> มึงเฝ้าอีแม่ กูปีฮือเดือน 3,000
อืม
แล้วเสามีใส่
อืม
เอาตงเขาวางเลย
อืม
แล้วก็อยู่อย่างนั้นมา
หลังคามันเป็นมาหยัง
ฮะ
หลังคามันใจมาหยังมุง
หลังคามันก็มุงอันนั้นแหละมุงไม่แป้นแผ่นนั้นแหละแป้นแก๊สอ่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้จีนลืมหมดอ่ะมันโห
อืม แล้วก็สมัยก่อนเปิ้นอาบน้ำกันนี่เปิ้นแย่ใดเปิ้นแปลงเฮือนอาบน้ำตังนอกอะ
หันน้ำกะหันน้ำอยู่ตีนน้ำบ่อหัน
กะ
น้ำบ่อเดี๋ยวนี้นะยังไม่ได้ขวางตัว
อืม
แล้วก็ย่างมาต้องให้เรามาอาบน้ำแปลงต้มอาบน้ำให้
ที่เฮาเข้าเดินวนๆนั่นกะ
เอาเข้ามานี่นะเรามีน้ำบ่ออยู่นี่อ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ อาบน้ำตอนนั้น
อืม
ย่างไปเห็นน้อยเปิ่นแปลงไปเปิ่นแหนห้องน้ำ เหี่ยวลงหันจาก เวลามันขยเยี่ยวก็เยี่ยวลงหันอะ
<laughs> อาบน้ำตัวก็เหี่ยวไปตัว
อาบน้ำตัวเยี่ยวตัวหมูฟ้า
อ่า
มีใช่บ้านไหน มีก็ดิกีกอ แล้วก็เอา ตงเนาะเอาตงที่เป็นนั่นเข้าไว้แล้วก็เปิดเอา โหลดมันจะเอาโหลดเอา ตอนตีนเนี่ยเปิดหัดติดกันเนี่ย
อืม
หัดถึงไม่นะมันกายที่ใหญ่ๆมันก็กายเสานี่ไปหาเสาปูนต่อเสาไม้ แต่ปืนนั้นได้ใส่อย่าง
อืม แล้วก็จั้นสองหันมีประตู๋เปียงปื้นนั่น เปิ้นสมัยก่อนแม่หันเปิ้นใส่จ๊างนะ
อันตี้ลุ่มมัน แต่เดี๋ยวนี้ยังนี่นะ ต้องลงขึ้นไดตังหลัง ถ้าในบ้านนะ ถ้าขึ้นไปบ้านแล้วจะลงมาอาบน้ำอีกนะ จะลงมาส้วมอีกก็ต่อไปตังหลังหั้นแหละ ตี้น้าจินเดินลงไปหั้นแหละ
แล้วสมัยก่อนนี่
นั่นนี่สมัยขึ้นมาหน่อยแล้วนะ
ตันหันจ๊างเหรอ
ฮะ
ตันหันจ๊างเหรอ
ตันกะเฮินเปิ้น เปิ้นบินหน้าไปตางบ้านแม่ก๋อง บ้านแม่ก๋องไง บ้านแม่ก๋องไง บ้านครูเหลาอะ บ้านแม่ของปี้โจ้อะ แล้วแป๋งจาน แล้วก็เอาจ๊างนะมาเทบตี้จานนะ แล้วขึ้นนั่งหลังจานได้
เออ แม่ก็เกยขึ้นเหรอ
เกยก่ะ
ขึ้นบนเฮินนั่นเลยนะ
ขึ้นบนเฮินมีจาน
แล้วใผเป๋นคนขี่เป๋นควาญจ๊าง
เออ มันเกยกั๋นไปแฮ
ขี่จ๊างอยู่
ขี่จ๊างอยู่
ก็ขี่เป๋นอยู่
แม่ตึงมาขี่เหมือนแม่กั๋วมันตก มันดังเด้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 งเนี่ย
แล้วใผเก่ง
ก็แม่ก็ขี่ ป้าสวยก็ขี่
กะ
เออ
แล้วใผเก่ง
เออ อีตาปุ๊ก บ่เก่ง แม่นี่กั๋วตี้สุด
ตาปุ๊กเก่งเนาะ
ฮะ
ตาปุ๊กเหรอ
โอ้ ตาปุ๊กเปิ้นตึงเก่งอยู่หั้นแล้ว เปิ้นเป๋นค่าจ้างไงเนาะ
ค่าจ้างคือหยัง
เออ เจ้าจ้างค่าจ้างอีก
เป๋นคนดูแลจ๊าง
เออ คนดูแลจ๊าง จ๊างเนี่ยเป๋นของปู่ดวงศักดิ์ อยู่หน้าโฮงเฮียนดำรงปู้น
เออ แล้วเปิ้นเอามาหยังเพ่
เจ้าของ คนสันโค้ง แล้วเปิ้นมาหื้อป้อปุ๊กเลี้ยง
มากี่โต
ฮอก จ๋ำบ่ได้กี่โตนี่บ่ได้นับ นับ แต่ว่าจ๊างมีในบ้าน บ่ได้นับ มันเหมือนย่อยอย่างมึงนี่ นี่ มีกี่โตบ่ฮู้
เออ เปิ้นมาเลี้ยงหั้นมันบ่จนบ้าน
ละ ตาตี้จานหั้นละ ตานี่มีหลังเข้า
เออ มีหลองเข้า
หลังเข้าใส่เข้า
อันว่าหลองเข้าหรือหลังเข้า
หลองเข้าก็ได้
หลองเข้าก็ได้ แล้วแหมกำว่าได
ฮะ
หลัง
หลังเข้า
หลังเข้า
เออ
เออ แปลกดี บ่เกยได้ยิน
เข้า เอาเข้ามาใส่
เออ
เอาเข้ามาใส่หั้น แล้วก็เอาควายเขาเลี้ยงเขาลุ่มหั้น
ทำไมควายเลี้ยง
เลอะลงไป เอาควายเขาเลี้ยง
ทำไมเลี้ยงปื้นหลองเข้าแมงมันบ่ขึ้นวะ
มันมีสี่เสา อีสมมุติเถอะเนาะ เออ แล้วทีนี้เมอะลงไป เออ มกหลังคาลงไป แล้วเอาเนี่ย งัวควายน่ะ จ้างนอนหั้น
เออ เอาไม้ไผ่มาขัด
ทีนี้มันมีขี้งัวขี้ควายก็หลายหั้นก็ปลูกผัก
เออ
ไปตางบ้านแม่ก๋อง บ้านอีโจ้
สมัยก่อนใจ๊ไม้ฮวกอะ ไม้บงหรือไม้หยัง
ไม้หยัง
เอามากั้นแป๋งคอกควาย
บ่กั้น บ่กั้น มะเลอะลงนั่นน่ะ เอาไม้บงกายอะ
ไม้บงกาย
เออ ไม้บงกาย
ไม้บงกาย
มะเลอะเข้าไป แล้วเอาควายเขา ควายงัวเขามัด แล้วเปิ้นขี้ๆ ลงหั้นก็ปลูกบ่าแตงกิ๋น
เออ เละๆๆ ลำอะเนาะ หวานจั๊วะ
อ๋อ บ่าแตง หวานโจ๊ะ
แล้วก็ฮั้วตี้เปิ้นเอาไม้บงสอดนะ เปิ้นฮ้องว่าโฮ่หยัง ตี้เอาไม้ซุกๆ เนี่ย ไม้โฮ่อะ
ไม้โฮ่ บ่มี เปิ้นบ่มีคัน เอามัดตี้เสาไว้แล้วหั้นน่ะ
อ๋อ
งัวควายนะ เอามัดตี้เสา
อ๋อ บ่ใจ้หมายถึงโฮ่หน้าบ้านนั่นแหละ ฮั้วบ้านน่ะ ตี้เอาไม้ล่อง ล่อง ล่อง ไม้บงล่องนั่น
เปิ้นบ่มี นี่หลังเข้ามา หลองเข้าหรือหลังเข้านี่นะ มะเลอะลงไป เอาไม้บงแป๋ง แล้วก็เปิดตี้อันน่ะ แล้วมันขี้มันก็ไหลลงหั้น แล้วก็ไปปูบ่าแตงไหลหั้น ไปตางบ้านอีโจ้ โจ้ แม่ก๋อง ก่อนมีแม่ก๋อง หนตางนี่เปิ้นบ่ใจ้เตียวตางนอก เปิ้นเตียวตางในอะ ผ่านเล้าเข้าไปแล้วก็ไปบ้านแม่ก๋อง แม่ก๋องคือแม่ของปี้โจ้
ตางห้องเหมืองหน้าบ้านนี่เปิ้นบ่ค่อยเตียวกั๋น เปิ้นก็เตียวลัดบ้านกั๋นไป
เปิ้นจะมี บางทีมันจะมี เปิ้นฮ้องว่าโฮ่ โฮ่ โฮ่นั่นทำโดยหญ้าแข้งไก่อะ เปิ้นปลูกเอาไว้แล้วลอดเอา
ลอด
ยอด อีแม่บอกว่า อ๋อ เขา ฉุย นี่ของกิ๋นซอออเนอร์อีนะ ไปเอาตี้ไหนไหนเนาะ หมายความว่าไก่นอนตั้งตี้ปื้นหั้นว่า ปื้นแล้วเข้าห้องว่า ปื้นเฮือนนั่นแหละ
เออ
แม่เขาก็เงียบ ขังไว้ มันผูกเสียมันหลุดมือไล่ไปหาบ้านลุงก้อน บ้านลุงก้อนก็
เออ
บ้าน
บ้านปี้จินเขาพุ้น
ปี้เกียงคำเขาอะ ตี้เปิ้นตัดห้าเนี่ย อย่างว่าร้านอย่างว่า นี่ ตึกสี่จั้นห้าจั้น ตึกสี่จั้นนี่ไง เนี่ย ออกถนนไปก็มันมีตึกสี่ห้องห้าห้องน่ะ ไปทางหั้นน่ะ เปิ้นแป๋งด้วยโฮ่ โฮ่หญ้า หญ้าแข้งไก่อะ เออ นั่นน่ะ ไปบุบไก่เอามาได้หั้น มันไปติดกั๋นสิ หญ้าแข้งไก่ เอามากิ๋น ปู๊ดโธ่ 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 สวรรค์ลำขนาด
มันอุกกะ เลย มันอุกกะ ไก่เลยไปติดนั่น
ก็หญ้าแข้งไก่มันก็ออกช่างนี่กะ มันออกไปแล้วเปิ้นก็ตัดแป๋งเปงๆ ไง
แล้วไก่ไปติดหั้น
ไก่ไปติดหลุมมันแน่
มันออกบ่ได้
แล้วมันไปบ่ได้ เงียบอะกะ
<laughs>
แล้วเอามาแก๋งลำขนาด บ่เกยได้กิ๋นจิ๊น
เออ
แม่มันจะซื้อจิ๊น เปิ้น มันมีนาหน้าบ้านนี่มันก็ นานี่หนุ่มหันก็ 5 ไร่นั่นแหละ ตี้เปิ้นแบ่งกั๋นแหละ แม่ไปเนี่ย ไปดับจับได้ปลาดุก ปลาดุกตี้เป๋นเผือกอะ สีเหลืองๆ สี ชมพูนั่นแหละ ต้องตำน้ำพริกลำขนาด แล้วก็ไปซ่อนแซะก็ตำน้ำพริกป๋า เอาผักอีหิน ผักแว่นมากับ
หนองหน้าบ้านนี่เปิ้นฮ้องว่าจื้อหนองหยัง
เปิ้นฮ้องว่าต้งหนองเป็ด
ต้งหนองเป็ด แล้วดอยเด่นห้าเนี่ย
เปิ้น เป๋นของป้อเขาแม่เขา 5 ไร่
แล้ว
คนไร่ คนไร่
แล้วดอยเด่นห้าเปิ้นฮ้องว่าดอยหยัง สมัยก่อน
ดอยเด่นห้า อ๋อ อี่ป้อหลวงเตจะมณีรัตน์
เออ เปิ้นฮ้องว่าจื้อดอยเป๋นหยัง สมัยก่อน
โฮงเฮียนเด่นห้านั่นนะ
เออ เปิ้นฮ้องว่าดอย
ดอยบ่าแถมต๋าย บ่าแถมเป๋นไปต๋ายตะหั้น บ่าแถมเป๋นคนขี้ลัก เป๋นขโมย เออ เปิ้นไปยับได้ตะหั้น เปิ้นฆ่าขว้างตะหั้น
ดอยบ่าแถมต๋าย
บ่าแถม บ่าเสือแถม เสือแถมต๋าย ป้อหลวงอุทิศเลย อุทิศหื้อโฮงเฮียนเด่นห้า
ก็เลยตั้งจื้อดอยว่า
เออ มันโฮงเฮียนเทศบาลห้า เปิดโฮงเฮียนเทศบาลมา เปิ้นไปอยู่หั้นแล้วมันยังบ่มีใผหื้อเปิ้นเตื้อ เลยป้อหลวงหื้อ เดี๋ยวนี้ฮูปป้อหลวงอยู่หั้นน่ะ อยู่หั้นน่ะ ป้อหลวงเตจะมณีรัตน์ อุทิศหื้อเลย
ป้อหลวงสันโก้งนี่กะ หรือป้อหลวง
เตจะนี่เป๋นป้ออี่แม่สา แม่สา แม่ลุงปุ๊กมาเป๋นเขยเนาะ แม่สานี่อายุนักเหลือลุงปุ๊ก เออ แต่อี่ป้อปุ๊กได้เมียอายุแก่กว่า